สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมโอสุดหล่อคนเดิม หลังจากการชนะ หลังจากการต่อสู้กับบูเล่ ลูฟี่และนามิที่หลุดพ้นออกมาจากป่าแห่งการ ล่อลวงก็พบกับซันจิอีกครั้ง แต่ซันจิ กลับแสดงท่าทางที่คาดไม่ถึงออกมา ศึกตัดสินแสนเศร้าลูฟี่ vs ซันจิ โอเค
よし、やるか。おーい、
ซันจิ
サンジ君。
なんであいつら
ทำไมเจ้าพวกนั้น
ここに。
ถึงมาอยู่ที่นี่
迎えに来たぞ、サンジ。
มารับกลับแล้วซันจิ
帰ろう、サンジ。うわっ。
กลับกันเถอะซันจิ
ちょっと
เดี๋ยวสิ ทำอะไรของเธอซันจิคุง
何してんの、サンジ君。
帰れ、
กลับไปซะ
下級海賊ども。
ไอ้พวกโจรสลัดชั้นต่ำ
俺の名はビンスモーク・サンジ。
ชื่อของฉันคือซันจิวินสโมก เป็นองค์ชาย
ジェルマ王国のプリンスだ。
ของอาณาจักรเจลมา
お前は
นาย
俺が追い払う。
ฉันจะเป็นคนไล่เอง
追い払うってなんだよ、サンジ。フォークライフル
帰れ。
スタンプイーグルバ
他に意味なんてねえよ。
ロケット
隠してたことは悪かったよ。
バズーカ。
言えばお前らが惨めでね。俺とお前らとの身分の差は一目瞭然。ここにいりゃ金も兵士も召使いも使い放題。またあのくだらねえお前の仲間たちの船へ。
เรดเทอร์ฮอค
やめた。
พอแล้วล่ะ
構えろよ。
ตั้งท่าซะ
お前とは
ฉันน่ะ
戦わねえ。
จะไม่สู้กับนาย
じゃあ消えろよ。
งั้นก็ให้ไปซะ
それも断る。
เรื่องนั้นก็ขอปฏิเสธ
お前はいつも
นายมันชอบเอาแต่ใจอยู่เรื่อย
わがままばっかりだよ。
ลูฟี่
ちょっと
เดี๋ยวซันจิ
サンジ。さよなら。
ลาก่อน ขอโทษนะ ที่ยังไม่เข้าเรื่อง
ごめんね、余計なことして。
行くぞ。
ไปกันเถอะ
待て、サンジ！
เดี๋ยวก่อนซันจิ โอ้ดนตรีเศร้า
言いたくもねえ言葉並べやがって。
แค่เอาคำพูดที่ไม่อยากพูดเรียบเรียงมันก็ไม่ใช่กระทบที่ไหนล่ะ
嘘つくんじゃねえよ。
ยิงนายเตะชั้นแรงแค่ไหน
俺のこと蹴るだけ蹴っても痛えのはお前だろ。
คนที่เจ็บก็คือนายเองไม่ใช่หรือไง
旅はまだ途中だぞ。
การเดินทางของเรายังไม่จบหรอกนะ
俺はここで待ってるからな。
ฉันจะรออยู่ตรงนี้แหละ ถ้านายไม่กลับมาแล้วก็
お前が戻ってこねえなら
ฉันจะยอมหิวตายอยู่ตรงนี้แหละ
俺はここで餓死してやる。お前は
เพราะนายเป็นพ่อครัวของเรื
俺の船のコックだから。
อของฉันไงล่ะ
俺はお前の作った飯しか食わねえ。
ฉันจะไม่ยอมกินข้าวของคนอื่นนอกจากของนาย
腹が減っても
ถึงจะหิวแค่ไหน
槍が降っても
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ここを動かず
ฉันก็จะรออยู่ตรงนี้
お前を待ってる。
ไม่ไปไหน
必ず戻ってこい、
เพราะงั้นกลับมาให้ได้ละซันจิ
サンジ。
ถ้าไม่มีนาย
お前がいねえと俺は
ฉันก็จะเป็นเจ้าโจรสลัดไม่ได้
海賊王になれねえ。
戻るのと、ここで四皇ビッグマムの美しい娘を妻にもらい暮らすのと、どっちが幸せかなんて比べるまでもねえよな。
ふざけんな。納得できるか。
ดนตรีเศร้าเศร้ามากเลย
フォークライフルスタンプイーグルバズーカ。
ものすごい大軍。ルフィ、一旦ここを離れなきゃ。
ダメだ。その間にサンジが戻ってくるかもしれねえ。
โกโมโกโมโน โอเคได้แล้ว
この縄張りは俺たちのもんだ。
Gimana nih? Carbonic Gang Base. Aku letakkan sini dulu.
麦わら、もう少し利口な男だと思ってたがな。サンジは来る。俺は待つぞ。フォースラウンドマン。
この
作戦を邪魔するなら消すしかねえな。
そこどけよ。どかねえならぶっ飛ばすぞ。
ちくしょう、なかなかやりやがる。
โอเคแก๊งเบสรู้จักกัน
ふん、付き合ってられねえな。どうせもうお前は終わりだよ。
エレファントガン、ギガントトールアックス。
จัดการนี่ก่อน
何やってるの。私はここよ。さっさと助けて。
โอเคนามิเป็นไงบ้าง
助かった。
โอเค จากการฐานไหนก่อนดี ก่อนนี้เหรอ มาดิ เรื่องต้องฮอก โอเคนามิ
私は優しい。
โกมุโกมุโน รันโตบาซูกา ชาลอสเปโรสเปโรส เปโรสเปโรสเหรอเยฮามิ
くっくっく、待たせたな、諸君。ペロリン。
キングコングガー。イノシュナイダー。
くっくっく、逃げずに向かってくるとはな。
Lanjut dah.
少し遊んでやるか。
お前じゃ俺に勝てねえよ。
อย่างนายชนะฉันไม่ได้หรอก
ああ、
แย่จัง
なんてこった。
ลูกน้องโดนจัดการ
部下をほとんどやられちまった。
ซะเกือบหมดเลย
だがそろそろ限界のようだな。
แต่ว่าดูท่าจะ ถึงขีดจำกัดแล้วสินะ
城でママがお待ちかねだ、
มาม่าที่อยู่บนปราสาท
ペロリン。
เราจะแย่อยู่แล้ว แย่นี่
俺は
ฉันจะมาจบที่นี่ ฮัลโหลซีเหรอ
やったな。
เอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ